สวัสดีจ้า อนง แฟมิลี่ ลงมือเฮ็ดมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้เอาบรรยากาศตอนแลงมาให้เบิ่งจ้า ว่ามันงามส่ำใดจ้า อากาศดีมากๆเลยจ้า เงียบสงบ เขาเจ้านั่งชมวิวกันนะ อืม ทะเลงามคัก เอาบรรยากาศตอนแลงมาให้เบิ่งจ้ะนี่ ตอนแลงตอนบ่แม่นแลงแบบแลงบ้านเฮาห้าโมงหกโมงเลยจ้า ตอนแลงนี่ก็คือแลงสามทุ่มค่ะ ตอนสามทุ่มของประเทศนอร์เวย์จ้ะ อากาศสามทุ่มนอร์เวย์ยังบ่มืดเลยจ้า เบิ่งไปนำกันจ้ะ เบิ่งหมู่ข้อยมันถ่ายรูปอะ มันว่ามันงามแรง งามคัก สามทุ่มก็งามแบบนี้ล่ะประเทศนี้นะ ยังแจ้งจ่างป่างอยู่ อยากได้ครึ่งหนึ่งของนอร์เวย์ไปอยู่ประเทศไทยเด้ คือสิคัก เบิ่งดอกไม้กับเจ้างามงาม ดอกไม้กับเจ้ามันเกิดอยู่ในป่าด้วยจ้ะ มันเกิดแบบธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติของมันเองค่ะ มือสั่นมือหยังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า บ่ได้เอากันสั่นมาจ้ะ อืม กอนี่คืองามแท้ เขาฮ้องว่ากอหยัง กอหญ้าเดะอันนี้น่ะ ป๊าด กอหญ้าอยู่กลางทะเลจ้ะ เบิ่งเอาจ้ะ งามคักบรรยากาศอยู่นี่ ป๊าด งามอีหลีเด้อจ้า อืม อือ กอหญ้าเขาเจ้างามงาม งามคัก อือ กอหญ้าอยู่ในกลางทะเลจ้ะ งาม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  งามอีหลี ไม่ได้โม้ <laughs> ไม่ได้โม้เนาะ มันงามอีหลี ฝรั่งมันบ่หลับบ่นอนสามทุ่มจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหมมันยังพากันมาเล่นน้ำอยู่หนาวคือแฮงนี่ทั้งลมก็สิมาฝนก็สิมามันยังพากันมาเล่นน้ำอยู่สามทุ่มป๊ากระดัดกระดอข้อยละเอาอุดสิยอมยอมเขาเจ้าอืมเขาเจ้าละบ่หนาวเนาะสิให้เบิ่งอันรอบๆข้างทะเลจ้ะภูเขาหัวโล้นบ่ได้มีกกไม้จักต้นจ้ะขี่กลับเมือแล้วบัดนี้ย่างกลับเมือแคมปิ้งสิย่างกลับแคมป์จ้ะบัดนี้ย่างมาเบิ่งเขาเจ้าเล่นน้ำทะเลแล้วก็สิย่างกลับเมือบัดนี้เบิ่งหมามัน มันดมกลิ่นขี้กลิ่นเยี่ยวมัน
Hei.
เบิ่งอีหมาน้อยตัวหนึ่งค่ะ
Jack.
โอ้
Det er det, vet du.
ย
For en valp.
ฝรั่งเขาเจ้ามักหมาจ้ะเพิ่นเห็นกันมันก็ดมกันแหละบัดนี้ค่ะ
Han her er blanding av Jack og Cocker Spaniel. Oi!
อื
Er det sånn den blir?
ม
Han ble helt egen, han.
เพิ่นเห็นกันเพิ่นเขินหลายค่ะ
Ja.
เพิ่นเห็นกันเพิ่นเขินหลาย
Ja. Herregud, så, så små de Jackene er. Nei.
Du, han er veldig liten, da.
Ja, han er det.
Ja, han er det.
เพิ่นเห็นกันเพิ่นเขินหลายหมาน้อยกับหมาใหญ่
Han er veldig liten.
<laughs> ฝรั่งเขาเจ้ามักเลี้ยงหมาจ้ะ งามบ่จ้า ถ้างามก็กดไลค์กดแชร์ให้อนงแฟมิลี่ลงมือเฮ็ดแหน่เด้อจ้า มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วบาดนี่มึงเอาเลยจ้ะ เบิ่งฝรั่งเขาเจ้ามีความสุขนั่งชมวิวจิบเบียร์ชมบรรยากาศ ตอนสามทุ่ม นกก็ยังบินล่อนยังหากินอยู่ยังบ่หลับบ่นอนนกก็พ้อนกคนก็พ้อคน ลบรถก็รถกำลังแล่นมา ผลไม้ป่าก็หลายหลายมันกำลังเริ่มออกจ้ะ สามทุ่มก็เจ้าก็ยังบ่ได้นอนเด้อก็เจ้ายังพากันมาย่างออกกำลังกายคือเฮาอยู่ คือกันกับเฮาเลย จะเบิ่งกกไม้งามงาม ต้นไม้อยู่นี่งามจ้ะมันเป็นธรรมชาติจ้ะ ต้นไม้ธรรมชาติ มันขึ้นมาเองจ้ะ ธรรมชาติของมันเองเลยจ้ะ
Du, rolig. Rolig, rolig, rolig.
ผู้ว่าวน้อยยิ้มให้ ข้อยละออนซอนรถอันบูบีนคันครอบครัวนี่จ้ะ คันบักขี้เถ้า อยากให้ชีวิตเมืองไทยเป็นแนวนี้เด้ คือสิคัก รถปูบีนคันบักใหญ่ส่ำเรือนหลังหนึ่งเลยจ้ะ เขาเจ้ามาเที่ยวกัน
Ja, den var fin. Kom igjen.
เขาเจ้าเอาเหล้าเอาเบียร์ไปดื่มอยู่ริมทะเล ผู้บ่าวผู้สาว ทอมมี่ <laughs> เบิ่งหมามันเหี่ยว จ้า อนงนาถแฟมิลี่ลงมือเฮ็ดกะ เอาคลิปบรรยากาศตอนสามทุ่มมาให้พี่น้องทางเมืองไทยเบิ่งกะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า หวัดดีจ้า